เรารู้ไหน
หมูก็เจ้า
ว่าอะไรที่อับเจ็บเรื่องร้านนี่นะ
ทุกท่านเราก็มากินข้าวเมนูต้มไก่ นะฮะ
ใส่มะระ
ต้มไก่ใส่มะระ
ไก่จะเปื่อย แรงปากเลย
ละลายในปากเลยบ่
แรงเกิน
ไปที่อุ่นก็กินไปมัน
ของหวาน
โอ้ของหวานก็มี
อุ่นไปแล้ว อุ่นจนเปื่อยอยู่นะ
มีเยอะของหวาน
นี่นะ
มะละกอฟักทอง
มะละกอก็มี
มีในลาวาละ
อืม อืม
โอ้ของหวานเพียบเลย
เนี่ย
เนี่ยว่าเปรี้ยงอะไรเอามาเกียนะ
มะละกอ
อีเด้อนะไหม
มันยัง มือ
เยอะนะ
มือเดี๋ยวว่ากัน
อืม
มือ
โอ้
ในการโดยมันมี
ของกิน
ปนุน
เพียบเลย
กบ
กินต้มไก่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานกินปิ้ง
มะเกา
มีกินนึ่ง มีของนี้อีก
พอเลยกินแล้วไก่
มาเนี่ยก็เป็นเลือด ดีมากเลย
โอ้พี่บ่าวจงไว้บนนี้
มาไหม
จงไว้ให้เจ้าได้เรื่องกินกับพระได้ เนอะมา
เรากินพระ
คอยกินกับพระได้ค่อยนะ ที่บ่าวบอก
กินพระจะมีหิวเลย
ไม่ค่อยหิว
ครับมะขามเว้ย
มาพ่อมา มะขามเลยแต่ เนื้อว่ากึน เรียกเป็นมะขาม
ขีดเตียเราแบบเยอะแบบมึงนะ
แล้วก็
ดังเอาเลย
เรื่องโคก
จะมีเค้กวะ
ว่าคือหมดลงคลิปให้แล้วบาดเจ็บไป
บาปก็ไป
เออ
จะกำแต่ว่าปลาเรียกจนสบุกประมูดมา
ตามลองดูมา
ตำสักคนเรื่อง
ร้อนกู
เป็นตรงกันอย่างเดียวยังต้องนอนแยงนะ
เอาอุ่นเตียแล้วฮะ
ไม่ต้องแยงกินเลย กินเลยอยู่
มีเนี่ยเด้ถูกมี
นั่นแหละบอกไม่ต้องนอนแยงวะ
เนี่ย
ยังไงมันก็ไม่เหลือ
อ่ะ
เจ้ากินทั้งวันเลยดูทรงแล้ว
โอเคครับ
โอ้ยจะมากับมันร้องต้องกูเต้า
อืม
เรามาสำหรับนี่
เลยนะ เลียนะ
เออเหรอไม่เยอะ
โอ้เต้านะเย็นด้วยนะ
โอ้ยันเลย้
โอ เสือว่างลงมาหัวฮะ
เอ เลือกใจเลยใจจะมากับใจนะ
เลยเลยเนาะ
อยากกินตีน
เราจกเราจกเราจกเอาไปบนโต๊ะว่ะ
กินตีนก่อน อยากกินตีนไก่ นี่
วันนี้กินข้าวไม่ค่อยตรงกัน บางคน
เอากินคน
ก็กินก่อน
อยากกินก้อนเนาะ
กินใครกินมันเนาะ
โอเคครับรอครับรอสวัสดีครับ
คิวคนละเวลา
เออนี่กินบุคแซ่บแบบนี้
นี่เน่เจียงงวง กินเลย
ถ้าก็เกินเลขนะวะ
เอาจง
ลงไป 50 บาทหรือ3,000นะถูกโคนแล้ว
จง เธอ ไปเหรอ
เป็นลอตเตอรี่นะ
เฮ้ยจ๊ะ
เกินลอตเตอรี่โอน
งวดเลยใบใบงวดเลยไปใบเจอแล้ว
อืมมา
มักตัวเมาะ
ngồi trường câu nưng nguồn này phải câu ngồi trường
เขาถ่ายต้มยำเครือนยังไงเนาะ
อย่าได้มาห่างคือเลยอย่ารถ อีเราไอ้กี้ดูดิ เบคอนโทรศัพท์แยกไปเด้อ
จะเจอสว่างเขียวมัน
เมื่อ
อีอาย
เหมือนกันครับ
จังสว่างงี้
เออ
แล้วมีละ
อายากอะไรโอน มันเกิด
อืม
อายากฝรั่งโอนกูก็มอได้
โง่โง่แล้ว
ปีละเซนนะปีละ2 เซนมันเกิดอะไร
โอ้เซอร์โวตอนแรกเลยรังอะไรมีพลังได้อยู่เลย จะไปสอนอะไร มีกี่ปีอ่ะ มาสู้สู้สู้อ้าวคิดอย่างไรละ คือเรื่องแบบนี้ tôi sẽ ở ngoài tôi sẽ ở
ไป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 
ตัวโอ้โห
รุ่นไงช่วงในร้านดูเป็นไงเป็นไง
มาละ ตัวเรียกเลยมาแล้ว บาง
ว่า
โอ้ยอายเหรอ
ไหวเออ
จะเอาไปเหรอ
ตั้งคืนเหรอ
อันนี้มันมีงานนั่งละ
เยอะๆเจ้าวะ
อันนี้มันมีงานนั่งละ
เดี๋ยวต้มด้วย
มีอายเหรอ
อันนี้ได้ละ
งอ
ที่ได้แน่ก็โอ้วันนี้แข็งแล้ว
อืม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 
เออ
เปิด
มา
เร็ว
ตายทุกตังยา
เฮ้ย
ไฟ
อยู่ไปตังนี้
แม่ของหวานนะเพียบเลยเนี่ย
ยามาเยอะ ตังนี้เนาะ ยายักษ์พอดี ที่บนคนนาน
อาจารย์เอามือมองโห โอ้นานทำไมโอ้
นอนอะไรยุบเธอ
มาให้เจ้าที่มาให้บ้านได้
เลย วันดูไหน
เราไม่เรียนเลยแสง
ไม่อะไร โรงเรียนเลยหยุด